อะไรก็ไม่มี
มันมาจะได้นี่
ขวย นี่ไม่ได้หูนี่
ฮะ เคยเจอไหม
เคยครับที่อื่นนี่มันเป็นสีทองหมดนะนี่
อืมแล้วแต่นี่ไม่เขียวปลื้อนี่
นี่เป็นสีเขียวแฮะน่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าไผ่อะไรเฮีย เนี่ยทั้งหมดนี่กอนี่เป็นไผ่อะไร
นี่ครับ ไผ่ทอง
ไผ่ทองแล้วทำไมมีสีไม่ใช่สีทองนะ
มันแปลกครับ
แปลก
มันแปลก
หนึ่งเดียวตรงนี้
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวกอนี้
ตอนนี้
หนึ่งเดียวกอนี้
มันมันมันเป็นไม้ประดับครับเอาไปทำซุ้มทำอะไร
อืมอันนี้ที่แตกลายก็มีไม่แตกลายก็มีนะ
ครับ
อันนี้เป็นไผ่สีทองพันธุ์อะไรครับพันธุ์สีทองเนี่ย
ครับมันสีทอง
นี่มาเป็นสีเขียว
มันเป็นสีเขียว
โอ้โหสูงประมาณกี่เมตรนี่
ประมาณสักสามสิบเมตรได้ครับยาว
สามสิบเมตร โอเค จบข่าว
เกษตรกรมัน
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้ไผ่สีทองครับเนี่ย
แล้วอันนั้นไผ่อะไรอ่ะมันออกมาได้ไงไผ่อะไรอ่ะ
ไผ่แปลกสีเขียว
เออสีเขียว
อืม
แล้วเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย อันนี้นานหรือยังฮะอายุสักเท่าไหร่กี่ปี
อันนี้ประมาณสัก ยี่สิบสามสิบปีแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบสามสิบปีไม่เคยเจอใช่ไหมไผ่สีทองออกมาเป็นสีเขียว
ไม่เคยเจอ ครับ
หนึ่งเดียวก่อนนี้
เปิดห้องมันศูนย์มู
มันสูนโมอ่า มันแปลกโม
ครับ